ถ้าถ้าไถเกียร์สองนะครับ มันก็จะ ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันจะเร็วนะครับ แล้วก็ อ่าด้วยพละกำลังของรุ่นนี้นะครับ เวลาถ้า ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับแทรกเตอร์โดมนะครับ วันนี้นะครับพามาดูครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ครับ ไถผานสี่ครับ คือผานสี่พรวนผานสี่นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ไถผานสี่ครับอ่าตรงที่คุณตา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด D T ที่แกไถไอ้นี่ไว้นะครับ แกมาพังคันนาลงไปนะครับ แล้วก็แกก็ไถวันนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายนะตอนนั้นนะ ทีนี้ก็มาพรวนครับ นะอันนี้คอกคอกวัวของผมครับนั่นเครื่องอัดฟาง เห็นไหมไม่รู้ ติดติดกันครับ ข้างหลังนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า มันก็ มันก็ไม่เชิงว่าจะละเอียดหรอกครับ เพราะว่าไม่มีผานหกเนาะมันก็ไม่ใช่ผานหกนะครับ ก็สี่พวนสี่ครับ แต่ก็ ถือว่าละเอียดดีกว่ากว่าเดิมอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นผานอ่า ผานอะไรนะผานหกเนาะผานพวนผานพวนมาพวนก็จะพอดีสวยครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณลุงแกจะปลูกอะไรนะครับ นี่ครับ อ่ะแต่วันนี้มาเข้าถึงเข้าเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เข้าคอนเทนต์ก็คือ ถ้าเราจะไถอ่า ไถ เดี๋ยวนะถ้าเราจะไถแปลงแบบนี้นะครับไถไถไร่แบบนี้นะครับ เราควรจะใช้เกียร์ไหนนะครับนะสำหรับคอนเทนต์ที่ผมมา วางไว้ในวันนี้นะครับ ก็คือ ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง high นะครับ เพราะว่า รอบมันจะพอดีนะครับ มันก็จะวิ่งได้ พอดีนะครับ สมดุลนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าไถเกียร์สองนะครับ มันก็จะ ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันจะเร็วนะครับ แล้วก็ อ่าด้วยพละกำลังของรุ่นนี้นะครับ เวลาถ้ามันไปไม่ไหวกำลังมันจะตกนะครับนะ มาเราก็เลยต้องใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งนี่สามารถดันดินก็ได้นะครับ แต่ว่าไถแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ เข้าลึกอยู่นะครับ ผม เพราะว่าดินก็ถือว่าชุ่มครับฝนไม่ได้ตกนะ แต่ว่ามันชุ่มครับ นี่ครับ มันเป็นอ่าไถตอนแรกก็คือเราไถกลบอ่า ตออ้อยนะครับนะ นี่ครับ นะถ้าเราไถเกียร์หนึ่งจะพอดีนะครับ นะเกียร์หนึ่งเนี่ย แต่อันนี้ลุงแกไถโลสี่ครับ โลสี่ก็ก็รู้สึกว่าเร็วดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอยากเจอ อืดไหม เดี๋ยวต้องรอดูครับ ผมยังฟังจังหวะรถไม่ออกครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะที่ผมไม่ไปทำงานนี่ก็เพราะว่ายังไม่ว่างนะครับ ทั้งพ่อผมแกก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ยิ่งผมนี่ยิ่งไม่ว่างเลยครับ แต่ว่าผมจะสอบแล้วแหละครับ วันที่สามกับวันที่เจ็ดนะครับ สอบเรียบร้อยแล้วก็ปิดครับคุณผู้ชมก็จะมีเวลามา อันนี้อย่างเต็มที่ครับ นี่ครับ ก็เข้าดีครับ แต่ว่ารถใช้กำลังอย่างมหาศาลเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าล้อตะกุยไป อย่างไอ้นี่เลยฮะ นี่ครับ คัดท้ายเริ่มจิกดีแล้วครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สวยมากครับ สวยมาก โอ้ เกือบจะมิดกันทูเลยครับ ผมก็จะมีเวลามาแล้วนะฮะทีนี้ เริ่มจะผมก็จะพยายามลงคลิปนะครับ ตลอดตลอดนะครับ นะฝากคุณผู้ชมติดตามนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่า ถ้าผมเห็นผู้ติดตามผมไม่ขึ้นสักทีนี่ผมไม่มีกำลังใจทำต่อเลยนะฮะ นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ